สวัสดีครับวันนี้ช่อง Dawood Enjoy นี่มา เล่นเกม Roblox เช่นเดิมนะอยู่กับแบบที่ชื่อว่า Hello Fredbear นั่นเองนะครับทุกคน mod เฟดดี้นะฮะ บ้านนั่งสูง คลิปนี้ก็ไม่มีในหน้านะก็ก็แค่อยากรู้เฉยๆว่าเป็นยังไง เออ อืม อันนี้เหมือนจะอัปเดตหิมะปะเนี่ย น่าจะใช่นะ ใครมันจะมาตกใจพวก ผีเฟดดี้โง่เฟดแบร์โง่ ต่างขยะนี่วายวาย ต้องบ้าแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเป็นอาวุธก่อน ว้าวตกเย็นแล้ว เมื่อกี้คืออะไรกันนะ ฉันไม่รู้เลย เราจะเข้าบ้านยังไงวะเนี่ย เข้าบ้านไงต้องเข้าทางตนเลยเหรอ อ่า นี่ไง เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไปไม่ได้เอ้ย ไปตู้ เออเออเออตู้ตู้ตู้ เฟดดี้ไม่เข้าห้องน้ำหรอกเฟดดี้เป็นหุ่นยนต์ ผมไปเต้นเฉยๆเมื่อกี้ อืมตกค่ำแล้วเหรอเนี่ยมืดแล้วเหรอ เร็วจังเลยนะ ฉันวิ่งขึ้นห้องไป เสียงมันใกล้มาก เออเป็นยังอยู่เหรอ โอ้เดินกลับมาด้วย อือหือ ไม่เคย มีถังขยะ ไม่ได้กลัวหรอก ว้าย เราจบบานนี้เหรอ อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไปอ่ะเฮ้ยกระโดดไปอ่ะเออมาได้มาได้ เข้าไป ใส่ใส่ว้ายเป็นไงทำไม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  ทำไมทำไมมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเป็นยังไงครับ จะเป็นยังจะเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ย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  มาดิกินปะล่ะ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  ปลาแม่งอืม เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะขอกล้องสู่ดูดาว เราจะต้อง อ่าเก้าอี้นี่ได้อ่า เอานี่ฟาดหัวมัน น่าจะได้ มาทุกคน จับตามองไว้ดีๆ เอาใหม่เอาใหม่ อือ อ่ะเสร็จปุ๊บยังไงต่อไงต่อปาใส่หัวมันอือนี่นี่เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บปาดฟาดต่ออือ อาโมโนลันลันนะเวไว้ นายเขตอยู่นู้นเขตบ้านนายอยู่นู้นเออ นี่ดูนั้นนี่ดูนี่ ไม่ได้กลัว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 มาดิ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 อามาโรนาวันเนเว อาบุจิซิตาตุเฟ ไอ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  เกือบตาย ล้างจานล้างจาน ดีดี โอเค แม่น้ำหมด ดิ เออ อังอัง ว้า เจจีจีจีเออ กล้อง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 พี่พี่เก็บกล้องมาให้หน่อย กล้องนะพี่ผมมาเก็บกล้องมา พี่พี่ใจเย็นนะมาดิ อืม อุ้ย มันกระเด้งมาหาผมพอดีอะครับมาดิมาดิ I don't know one away อาบาจิซัว away I don't wanna go I'm on no one away I was this is away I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  ว้าย แว่นฉัน เพราะแก มานี่สิเพราะแกเลย แน่จริงมาดิมาดิอือ ใจเย็นนะพี่พี่ I'm a run away I be just satisfied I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  อะอะอะ อะอะ อะ ไปดูวิดีโอหน่อยไป ไปไปไปไกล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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาเล่นกับไฟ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 ร้อนร้อนจะไฟดีอย่าเย่มาเล่นกับไฟเจอคนนี้ไอ้จะมาเล่นกับไฟ น้องกับไฟดิมันพุ่งมาได้ไงยัง ไม่ว่าคุณจะมาทางไหน มา มา อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นเป็นอะไรเป็นอะไร มาดิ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  มันไม่ได้เห็นใช่ไหม มาดิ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  โอ้ย โอ้ยอี Fredbear นี่หลังฉันโอ้ย โอ้ยแอปเปิลมั้งไม่รู้เหมือนกันน่าจะเหมือนน่าจะใช่แอปเปิล มันหลบได้มันหลบได้มันหลบมันหลบได้มันหลบได้ มันไปมาดิมาดิมาดิ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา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 ไงอย่าบอกอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเออวิ่งกลับไปเลยไอ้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  ดัสตี้บัน เคีย ว้า อือ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะมีเก้าอี้นะมีเก้าอี้นะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามีเก้าอี้นะมีเก้าอี้นะอย่านะอย่านะอย่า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 โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไปด้วยค่ะกับคลิปหน้านะสำหรับใครเอผมทำแล้วก็ไปที่สำหรับคลิปนี้นะ บ๊ายบาย ไม่กลัวหรอกมาดิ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 เอาไปเดินวันเวเอาไปชิซิตัตเฟ มาดิครับมาดิครับมาดิมาดิ